โอ้ ใส่หอม แล้วก็เครื่องต่างๆลงไปเลย ต้องใส่น้ำสต๊อกด้วยเออ
ใช่ค่ะ น้ำสต๊อกเราจะต้มมาจาก
ค่ะ
เยเล้งแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะที่อร่อยเนี่ยก็คือนี่แหละ
ค่ะ อ๋อเล้งกับหอมญี่ปุ่นที่น้ำสต๊อกนี่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะแม่ปรุงแล้วนะ
คือของเราไม่ใส่ชูรสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ
พริกไทยใส่ไปเลยเทคนิคของแม่ที่ต่างจากของเมย์คืออะไรคะ
คือผัดไปเต้นไปค่ะ
ว้าย ต้องมีแบบตึ้ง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 ไปด้วยใช่ปะคะ
ใช่ เวลาคนเยอะๆเลยทำไม่ทันเนี่ย มองแต่กระทะอย่างเดียวค่ะ
ไข่ที่หมวยหั่นเนี่ยก็คือหนึ่งในเครื่องเคียงของหมี่ภูเก็ต ซึ่งเป็นเส้นหมี่ขาวนี่แหละค่ะ เอาลงไปผัดกับน้ำซอสสามรสที่ปรุงมาแบบเจ้มจน สีก็จะออกเข้มๆหน่อย on top ด้วยเครื่องตามอกตามใจลูกค้าเลย มีทั้งกุ้ง ไก่แล้วก็หมู ซึ่งเมย์ลูกสาวแม่อาลูจะเอาไปผัดกับน้ำซอสไว้ก่อนค่ะ เวลาลูกค้าสั่งก็จะจัดจานพร้อมเสิร์ฟเลย ไม่งั้นช้าแน่นอน เพราะลูกค้ามาแบบแน่นๆ
ลูกค้าสั่งกุ้ง อันนี้ไซส์เล็กใช่ไหมคะ
กุ้งกี่ตัว
มีขอสามตัว
สามตัวโอเค
ค่ะ top ข้างบนเลย
อุ้ยกุ้งหมดแล้วทำไงอะเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเมย์จะต้องทอดใหม่แล้วก็ทำการผัดซอสใหม่
ว้าย ค่ะแล้วยังไงนะนะอ่ะ
ถั่วงอก top ข้างๆนิดนึง
แล้วก็
แล้วก็โรยด้วย คือใบกุ้ยช่ายค่ะมะม่วงวางข้างๆของถั่วงอกค่ะโรยหน้าด้วยไข่ฝอยค่ะ
ไข่ฝอยโรยข้างหน้า
ค่ะ ให้ครบแล้วค่ะ
โอเคไป
เมย์ไปเสิร์ฟให้ไหมคะเอาพี่เลย
ไปเองละไปละไปคุณทำเลยพี่เสื้อฟ้าแอบใส่มะม่วงให้เยอะนิดนึงนะคะ
หมี่ฮกเกี้ยนก็ดีหมี่ภูเก็ตฉ่ำเวอร์
แชนแชนแชนอีกหนึ่งเมนูค่ะ หมี่ภูเก็ตไข่ข้นปูเฮ้ยอันนี้มีการประยุกต์มาเพราะปกติก็จะเป็นแบบกุ้งกับไก่
ถูกต้องค่ะพี่รถเมย์
อันนี้มีเป็นไข่ข้น
แต่อันนี้เมย์ประยุกต์เพื่อให้มีตัวเลือกมากขึ้น
ค่ะหูหน้าตาดีมากเลยอ่ะเมนูเนี้ย
ค่ะ
โอ้โห คุณพระจานนี้เต็มสิบไม่หักค่ะ ถ้าดูความปูสิคะ เป็นก้อนๆ และเมย์ก็ราดน้ำซอสลงไปให้ดูมีสีมีสัน ดูเอาเถิด ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังดี ดูหมวยกินละกัน ว่าฟลาลินขนาดไหน